ข้อที่สองนะคะกำหนดให้ทีต้ามากกว่าพายส่วนสองน้อยกว่าพายและไซน์ทีต้าเท่ากับหกสิบส่วนหกสิบเอ็ดจงหาค่าของแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการหาค่า cos ทีต้าจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะหาได้จาก cos กำลังสองทีต้าบวก ไซน์กำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งเราก็จะได้ cos กำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งลบ ไซน์กำลังสองทีต้าซึ่งก็จะเท่ากับหนึ่งลบหกสิบส่วนหกสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสองก็จะเท่ากับหนึ่งลบ สามพันหกร้อย ส่วนด้วย สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ลบ สามพันหกร้อย ส่วนด้วย สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ก็เนื่องจาก ทีต้ามากกว่าพายส่วนสองน้อยกว่าพายเราก็จะได้ค่า cos ซึ่งอยู่ในจตุภาคที่สองทำให้ค่า cos ทีต้าเป็นลบนะคะ cos กำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนด้วย สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น cos ทีต้าก็เท่ากับ รูทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนด้วย สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็คือ สิบเอ็ด ส่วนด้วย หกสิบเอ็ด นะคะ เมื่อเราได้ค่า cos ทีต้าเราก็จะนำข้อมูลไปหาค่าของแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ไซน์สองพายลบทีต้านะคะ ไซน์สองพายลบทีต้าเท่ากับลบไซน์ทีต้าซึ่งก็จะเท่ากับลบหกสิบส่วนหกสิบเอ็ด ต่อไปข้อสองโคเซกลบทีต้าก็จะเท่ากับโคเซกก็จะเป็นส่วนกลับของไซน์ซึ่งจากความสัมพันธ์ไซน์ลบทีต้าก็จะเท่ากับลบไซน์ทีต้าเราก็จะแทนค่าเป็นหนึ่งส่วนลบหกสิบส่วนหกสิบเอ็ดก็จะเท่ากับลบหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบต่อไปข้อสาม cos สองพายลบทีต้าซึ่งจากความสัมพันธ์ก็จะได้ cos ทีต้าซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับลบสิบเอ็ดส่วนด้วยหกสิบเอ็ดต่อไปข้อสี่แทน สามพายบวกทีตาจากความสัมพันธ์ ก็จะได้เป็น แทนทีตาซึ่งแทนทีตาก็จะหาได้จากไซน์ทีตาส่วนด้วย cos ทีตา แล้วก็แทนค่าเป็น หกสิบ ส่วน หกสิบเอ็ด ส่วนด้วย ลบ สิบเอ็ด ส่วน หกสิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ หกสิบ ส่วน หกสิบเอ็ด คูณด้วย ลบ หกสิบเอ็ด ส่วน สิบเอ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ หกสิบ ส่วน สิบเอ็ด ต่อไปข้อห้า คอต พายลบทีตา จากความสัมพันธ์ก็จะได้เป็น ลบ คอตทีตา คอตทีตาก็จะหาได้จาก cos ทีตาส่วน ไซน์ทีตาเราก็ทำการแทนค่า cos ทีตาก็จะเป็น ลบ สิบเอ็ด ส่วน หกสิบเอ็ด ส่วนด้วย หกสิบ ส่วน หกสิบเอ็ด ซึ่งก็จะเท่ากับ ลบ ลบ สิบเอ็ด ส่วน หกสิบเอ็ด คูณด้วย หกสิบเอ็ด ส่วน หกสิบ ตัดตัดก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด ส่วน หกสิบ ต่อไปข้อหกนะคะ เซก ทีตาลบสองพาย แล้วก็จะจัดใหม่ได้เป็น เซก ลบ สองพายลบทีตา ก็จะเท่ากับจากความสัมพันธ์ก็จะเป็น เซก สองพายลบทีตาและก็เท่ากับ เซกทีตาซึ่งเซกก็จะเป็นส่วนกลับของ cos ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนด้วย ลบสิบเอ็ดส่วน หกสิบเอ็ดซึ่งก็จะเท่ากับ ลบ หกสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ด